ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เคารพรักและคิดฮอด มากินข้าวนำโลกของเผิ่งมื้อนี้ ผัดนกถ้ำเพิ่นว่า <laughs> ลวกผักกูด ข้าวยาคู แจ่วบักกอก ลวกกระเจี๊ยบนะครับ ข้าวก่ำพร้อมนี่ ข้าวก่ำ ข้าวก่ำทางร้อยเอ็ด ทางสุวรรณภูมิครับ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อ อยู่ดีมีแฮงทุกท่าน กินข้าวแซ่บนอนหลับ ขับถ่ายสะดวกสบาย อย่าให้รายจ่ายท่วมรายรับ อยู่กับปัจจุบันให้มีความสุข ลืมอดีต ลืมอนาคต อยู่กับปัจจุบันครับพี่น้อง อยู่ครอบครัวก็มีความสุขได้ครับ ว่าแต่มีสัมมาวาจา <laughs> ไม่โกหก ไม่พูดยุให้เขาแตกกัน ไม่พูดยุยงให้เขาแตกแยก ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ ผู้ข้าก็สิแม่นเพ้อเจ้อนี่ล่ะ <laughs> แม่นอยู่ดอก คือเพ้อเจ้อ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้โลกของเผิ่งแหน่เด้อ เลี้ยงผู้เฒ่า ลวกผักกูด อัดผักลงไปก่อน มันหลายครับ ลองว่าหน้าผัดกะเพรานก จะแม่นหลายคักครับ ม่วนขนาด บางท่านเพิ่นถามว่า <coughs> ข้าวยาคูคือหยังว่าซั่น จักผมสิตอบว่าจั่งใด ข้าวยาคูมันก็สิมีส่วนผสม มีถั่วเขียว มีข้าวกล้อง มีงาดำ ต้มใส่กันเพิ่นเอิ้นว่าข้าวยาคู